ครับต่อไปทักษะการขึ้นพรมนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นพรมยืนนะครับ จากท่ายืนตรงนะครับ เราจะเป็นท่านั่งครับ ในการนั่งครับ กระบี่วางตรงกึ่งกลางของลำตัวนะครับ ความห่างจากส้นกระบี่ถึงเข่าเราประมาณหนึ่งคืบ เรานั่งบนส้นเท้าทั้งสองครับ เข่าอยู่ประมาณช่วงไหล่ของตนเองนะครับ อยู่ในท่าเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ต่อไปพนมมือขึ้นนะครับ มือซ้ายจับจีบ มือขวาจับกระบี่ครับ พร้อมกับตั้งเข่าซ้ายขึ้น กระบี่ทัดหู โล้ตัวไปด้านหน้านะครับ เข่าไม่ติดพื้นนะครับ จ้วงกระบี่พร้อมกับยืนขึ้น จ้วงไปทางด้านซ้าย ยืนขึ้นแล้วหมุนตัวไปทางด้านขวานะครับ รำข้าง วางเท้าขวาลง มือซ้ายจับจีบ ก้าวเท้าซ้ายไปกระบี่ทัดหู ต่อไปนะครับ ยุบ ชิด ยก จ้วงครับ จ้วงไปทางด้านซ้าย ตามองปลายกระบี่ พร้อมเตะเข่าขวาขึ้น รับ วางนะ ยุบ ชิด ยก รำข้างครับ ตามองปลายมือนะครับ วางเท้าขวาลง มือซ้ายจับจีบ กระบี่ทัดหู หมุนตัวกับหลังหันนะครับ ท่านี้ ต่อไปนะครับ ยุบ ชิด ยก จ้วงฮะ ก้าวเท้าขวาไป วางลงนะฮะ ยุบ ชิด ยก รำข้างครับ วางขวาลงกับหลังหันนะครับ ท่านี้กระบี่ทัดหู โหลตัวไปด้านหน้านะครับ ยุบ ชิด ยก จ้วง เตะขวาขึ้นมารับนะครับ วาง ยุบ ชิด ยก รำข้าง วางเท้าขวาลงกับหลังหันกระบี่ทัดหู ยุบ ชิด ยก จ้วง เตะขวาขึ้นมารับ วาง ยุบ ชิด ยก รำข้างครับ ว่ากระบี่ออก ควงกระบี่สองรอบ ลงจบในท่าคุมรำนะครับ จัดเท้า